ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับได้ พามาชมบรรยากาศนะครับ หลังจากที่ ผมได้ลงหญ้าแล้วครับหญ้าเพงโกลานะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่าย 2ครับ ลงไปแล้วครับปรากฏว่าเขากินดีครับ กินหมดแล้วครับ นี่ครับกินหมดแล้ว ผมก็เลยเอาฟางใส่ไว้อีกรอบนึงครับ สองก้อนครับ สองก้อนนะครับ ให้เขาได้กินแบบนี้นะครับ ช่วง รอหญ้าจะเริ่มเติบโตนะครับ บรรยากาศคอกด้านหลังครับ เคลื่อนกับฝนตกลงมาแห้งนะครับมาแห้ง ก็เลย ใส่ปุ๋ยไว้ก็ถือว่า โชคดีดวงดีครับใส่ปุ๋ยหญ้าเพงโกลาไว้นะครับ ฝนตกมาเติมมาเพิ่มมาซอยให้นะครับ หญ้าก็จะได้เจริญเติบโตท่านง่วกินนะครับ ช่วง เทศกาลนะครับ สงกรานต์นะครับ ปีนี่นะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ก็เตรียมพร้อมแล้วครับ รอแต่เวลาครับนี่ครับเอามาลงไว้ให้เขากินแบบนี้แหละครับ ช่วงนี้ก็เอาฟางเสริมไว้ก่อนครับ เสริมฟางก่อน นะครับ ให้ฟางเขากินก่อน ครับแล้วก็ช่วง ไปหาแรงบ่าย 3บ่าย 4ก็สิได้เสริม ต้นกล้วยเขาอีกรอบนึงครับ เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวว่าเฮาครับ ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ ดีใจมากๆเมื่อคืนก็เห็นว่าฝนตกนั่นแหละครับฝนตก ตามพยากรณ์อยู่ครับ แต่สองข้างก้อนครับ พยากรณ์ บ่แม่นครับเมื่อคืนถือว่าแม่นแล้วครับเมื่อคืนแม่นมากๆเลยตก นะครับ ถึงวันที่29แล้วครับปลายเดือนนะครับก็สิรอเบิ่งอีกจักมือสองมือครับ ถ้าตกไม่แห้งมาซ้ำอีกนะครับโอ้ผมว่า หญ้าก็สิโป่งเร็วนะครับ โป่งเร็วกว่าถึงสงกรานต์ หญ้าก็สิมีให้งัวได้กินแล้วครับ กินดี กินเก่งนะครับ ฟาง เป็นฟางข้าวเจ้าครับนี่ครับฟางข้าวเจ้าเก็บไว้ก็เลย เอามาให้เขากินร่องเบิ้งนะครับ กินดีครับ2 ปีแล้วครับฟางข้าวเจ้านะครับ เป็นฟางที่บ่ได้ ถูกเล่นถูกขีดตมนะครับเนี่ยครับบ่ได้ถูกเล่นถูกขีดตม เราก็สามารถเก็บไว้โดนได้นะครับไว้ถือฝนนะครับ ไว้ถือฝนถือแดดนะครับ เราก็ทำที่เก็บไว้ถือว่า เป็นอาหารให้งัวได้แบบสบายเลยนะครับ ช่วงเวลาเราลำบากหรือว่าช่วงมันแล้งครับ ก็ต้องอาศัยฟางแบบนี้แหละครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ้ม นำสู่ทุกบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิสาหกิจนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ